สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ก็ จะมา เล่าเรื่องของ พระ องค์องคุลิมานนะครับ องคุลิมานนะครับที่ ไปตัดเอานิ้ว มือคนนะครับ มาห้อยคอ แล้วก็ต้อง ต้องหามาให้ได้ ครบ หนึ่งพัน หนึ่งพัน นิ้วนะครับ ก็จริงๆท่านก็ ท่านก็ไม่ได้คิดว่าจะไป จะไป ใจโหดเหี้ยมโหดร้าย อ พอที่จะ ไปเข็นไปฆ่าฆ่าใครแล้วก็ ไปเอานิ้วมือ มาห้อยคอ แต่เนื่องจากว่า องคุลิมานนั้นท่านเป็นผู้ที่ มีความ เฉลียวฉลาดแล้วก็มีปัญญาเลิศ เลิศกว่าใครในในในบรรดาศิษย์ทั้งหลายของ ของอาจารย์ท่านนะครับ ที่ท่านไปเรียนวิชา กับอาจารย์นะครับ ก็คือท่านเป็นผู้ที่ เรียนรู้ได้เร็ว มีปัญญาฉลาด มีความจำเรียนรู้ได้เร็ว กว่าบรรดาเพื่อนๆทั้งหลาย นะครับ รุ่นเดียวกับท่านที่ไปที่ไปเรียนวิชาด้วยกันนะครับ ทีนี้ก็ บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายก็อิจฉาท่านนะครับที่ท่าน มีความเฉลียวฉลาด กว่าใครๆนะครับ ก็เลย ไปเป่าหูอาจารย์นะครับว่า องคุลิมานนั้นคิดการคิดการใหญ่นะครับ คิดการใหญ่คิดการไกลนะครับ คิดจะฆ่าอาจารย์นะครับ ทีนี้อาจารย์ก็ หลงเชื่อนะครับหลงเชื่อ ศิษย์ทั้งหลายนะครับที่ไปเรียนวิชาด้วยกันนะครับ ก็เลยทำยังไงดีก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็ ไปเป่าหัวอาจารย์นะครับว่า อาจารย์ต้องหาทางกำจัด องคุลิมานนะครับ ก่อนที่องคุลิมานจะมาฆ่าอาจารย์นะครับ ทีนี้อาจารย์ก็เลย หาอุบายวิธีนะครับที่จะ ฆ่าองคุลิมานนะครับ ก็เลย บอกกับองคุลิมานว่า <coughs> วิชาของเธอวิชาที่ที่เราสอนเธอนั้น จะสำเร็จได้นะครับ มันมีขั้นขั้นตอนสุดท้ายที่จะสำเร็จวิชานี้ได้ก็คือต้องไป ไปตัดเอานิ้วมือคนมาให้ได้ครบ หนึ่งพัน นิ้ว วิชานี้ วิชาที่เราสอนให้เธอเนี่ยจึงจะสำเร็จได้นะครับ ถึงอย่างนั้นนะครับองคุลิมานท่านก็ถาม ท่านก็ถามย้อนถามอาจารย์ว่ามันไม่มีทางอื่น มันไม่มีทางอื่นเลยครับอาจารย์นะครับ ที่จะสำเร็จวิชานี้ได้โดยไม่ต้องฆ่าคน โดยไม่ต้องไปเอานิ้วมือคนมา อาจารย์ของท่านองคุลิมานก็บอกว่า มันไม่มีมันมีอยู่ทางเดียวก็คือต้องไปเอานิ้วมือคนมานะครับ ท่านก็เลยด้วยความที่ท่าน อยากจะสำเร็จวิชานี้นะครับที่ท่านไปเรียนกับอาจารย์เนี่ยท่านก็เลยต้อง หลงทางนะครับ ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยวิบากกรรมเก่า ของท่านหรืออย่างไรนะครับใน การก่อนก็คือในชาติที่แล้วในอดีตชาติของท่านนะครับ ท่านก็เลย หลงทางหลงผิดแล้วก็ไปฆ่าคนแล้วก็ไปเอานิ้ว มือคนนั้นมาห้อยคอนะครับ จนกระทั่งว่า ไปฆ่าคนมา ฆ่าคนมาหลายหลายต่อหลายคนนะครับจนกระทั่งได้นิ้วมาเยอะนะครับ ทีนี้ว่า ขาดขาดอยู่นิ้วหนึ่งจะครบจะครบ หนึ่งพัน นิ้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะไปเอานิ้วใครจะไปฆ่าใครก็ท่านคิด ท่านคิด จะไปฆ่าแม่ของท่านนะครับ ท่านคิดจะไปฆ่าแม่ของท่าน เพื่อที่จะเอานิ้วมาให้ให้ได้ครบ หนึ่งพัน นิ้ว ทีนี้ <coughs> พระพุทธเจ้าท่านก็เล็ง เล็งเห็นด้วยญาณของท่านว่าองคุลิมานนั้น เป็นผู้ที่มีปัญญาเลิศเป็นผู้ที่มีบุญบารมีเป็นบุญท่านมีเยอะปัญญาท่านก็มากแล้วก็ จะสามารถบรรลุธรรมขั้นสูงได้ก็คือ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ถ้าหากว่าท่านไป ขัดขวาง องคุลิมานไม่ให้ไปฆ่าแม่ ก็เรียกว่าถ้าหากว่าท่านไปฆ่าแม่ก็เรียกว่า องคุลิมานนั้นทำอนันตริยกรรมก็คือฆ่าบิดามารดาผู้ให้กำเนิดนะครับ พระพุทธเจ้าท่านเห็นเล็งเห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ว่าถ้าหากว่าท่านไปขัดขวาง ขัดขวางองคุลิมานนะครับ ไม่ให้ไปฆ่าแม่ นะครับก็ท่านก็ไม่ต้อง ทำอนันตริยกรรมแล้วก็จะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้สำเร็จอรหันต์ได้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยไปไปขวางไปขวางไว้นะครับ ด้วยเล็งเห็นประโยชน์แล้วก็ด้วยเล็งเห็นประโยชน์ว่าองคุลิมานจะสามารถ สำเร็จเป็นอรหันต์ได้นะครับ ก็ไปขัดขวาง นะครับ องคุลิมานแล้วก็บอก <coughs> ก็ทีนี้ก็ องคุลิมานท่านก็ เห็นพระพุทธเจ้าก็ ก็ก็บอกให้พระเจ้านั้นหยุด นะครับบอกให้พระเจ้านั้นหยุดแต่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ท่านบอกว่าท่านหยุดแล้วนะครับ ในขณะที่ท่านเดินไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่พระเจ้าท่านเดินไปเรื่อยแต่ท่านบอกว่า ท่านท่านหยุดแล้วแต่องคุลิมานยังไม่หยุด องคุลิมานก็บอกว่า นักบวชท่านนี้นะกล่าวคำมุสานะครับ บอกว่าหยุดแล้วทั้งทั้งที่ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ แต่พระเจ้าท่านบอกว่าที่เราว่าเราหยุดก็คือเราหยุดทำกรรมชั่วทั้งหมดแล้วหยุดเข็นฆ่าคน หยุดทำบาป ทั้งปวงแล้ว แต่องคุลิมานยังไม่หยุดคือยังฆ่าคนอยู่ องคุลิมานเขาก็คิดได้แล้วก็เขาก็เลย ยอม ยอมสยบพระพุทธเจ้านะครับ <coughs> แล้วก็วางมีดลงแล้วก็ แต่เขาก็แต่เขาก็ว่าเขาทำกรรม เขาทำกรรมทำบาปมาเยอะก็คือเขาฆ่าคนมาเยอะแล้ว เขาคิดว่า ยังไงชาวบ้านก็คงจะ ไม่ให้อภัยเขาแน่นอน และเขาก็คงไม่มีโอกาสไม่มีสิทธิ์ที่จะ บรรลุธรรมขั้นสูงได้ แต่พระพุทธเจ้าท่านก็รับรองท่านรับรองว่า ท่านเล็งเห็นด้วยญาณท่านรับรองว่าท่านสามารถที่จะ ทำได้แน่นอนบรรลุธรรมขั้นสูงได้แน่นอนถ้าหากว่าท่านหยุดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ พระพุทธเจ้าท่านก็รับรองนะครับ องคุลิมานท่านก็เลย พระพุทธเจ้าก็เลยบวชให้แล้วท่านก็ บวชสำเร็จเป็นพระนะครับแล้วก็ แต่ไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตใหม่ๆก็โดนชาวบ้านเขา ลุมทำร้ายนะครับเอาหินขว้างปาทำร้ายท่านนะครับ จนกระทั่งว่า มันมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งนะครับมี มี คนท้องจะคลอดลูกนะครับ องคุลิมานท่านก็ สงสารผู้หญิงคนนั้นที่กำลังจะคลอดลูกนะครับ ก็เลย ทำยังไงดีนะครับท่านก็มาทูลพระพุทธเจ้าว่าไปเจอ ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งท้องแก่จะคลอดลูก เขาร้องน่าสงสารมาก นะครับ พระพุทธเจ้าก็เลย ให้องคุลิมานไปบอก ไปบอก ไปบอกหรือไปอธิษฐานจิตนะครับ ไปอธิษฐานจิตว่า ตั้งแต่เราเกิดมา ตั้งแต่เราเกิดมาเราก็ ไม่เคยคิดว่าจะฆ่าใคร ตั้งแต่เราเกิดมา เราไม่เคยคิดที่จะฆ่าใคร ด้วยสัจจวาจาอันนี้ ขอให้ ขอให้ลูกในครรภ์ของน้องนี้จง คลอดออกมา โดยปลอดภัยแล้วก็โดยสวัสดิภาพ ด้วยนะครับ อันนี้ก็ ผู้หญิงคนนั้นก็คลอดลูกออกมา อย่างง่ายดายแล้วก็ปลอดภัยครับ ก็เลยเป็นที่มาของ คาถาองคุลิมานนะครับคือเป็นคาถาคลอดลูกง่ายนะครับ ก็จริงๆแล้วองคุลิมานท่านก็เกิดมาท่านก็ไม่เคยคิดว่าจะฆ่าใครแต่ด้วยความ ที่ อาจารย์นั้นโดนลูกศิษย์ลูกหาด้วยกันกับท่านเป่าหู ก็เลยหาทางกลั่นแกล้งท่านท่านก็เลยต้อง ไปเข็นไปฆ่าคนเพื่อเอานิ้วมือมาห้อยคอเพื่อที่จะจะได้สำเร็จวิชานะครับ อันนี้ก็เป็น เป็น ที่มาที่ไปของพระองคุลิมานนะครับแต่ในที่สุดท่านมาบวชไม่นานท่านปฏิบัติแล้วท่านก็ได้ สำเร็จมรรคผลนะครับก็คือเป็น สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับองค์หนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ <coughs> ย้อนไปนะครับย้อนไป อดีตชาติหลายหลายชาตินะครับย้อนไป คือองคุลิมานเนี่ย เป็นเต่านะครับ เป็นเต่าทะเลนะครับ เป็นเต่าทะเลแล้วก็ พอดีมีเรืออับปางที่ในทะเลในมหาสมุทรเต่าทะเลตัวนี้ก็ช่วยคนให้ ให้รอดพ้นจากความตายนะครับ ช่วยพามายังเกาะมายังอะไรทีนี้ คนทั้งหลายเหล่านั้น รอดตายมาได้นะครับก็ไม่มีอะไรจะกินนะครับ ไม่มีอาหารไม่มีอะไรจะกินก็เลยฆ่า ฆ่าเต่าทะเลตัวนี้กินเป็นอาหารนะครับ ก็คนทั้งหลายที่องคุลิมานมาฆ่าในชาติปัจจุบันนี้ก็คือ ก็คือคนที่เรือนะครับไปอับปางอยู่ในมหาสมุทร แล้วก็เต่าทะเลเต่าเต่าทะเลก็คือองคุลิมานนั้นช่วยแล้วก็มาฆ่าเต่านะครับ เต่าตัวนั้นก็กลับชาติมาเกิดเป็นองคุลิมานแล้วก็คนทั้งหลายเหล่านั้นก็มาโดนมาโดนองคุลิมานนั้นฆ่าแล้วก็เอานิ้วมือมาห้อยคอนะครับ อันนี้ก็เป็นชาติก่อนๆนะครับ ความเป็นไปเป็นมาของชาติก่อนๆนะครับพระพุทธเจ้าท่านแสดงให้สาวกทั้งหลายฟังนะครับ ว่าเรื่องราวกฎแห่งกรรมเป็นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าพระองคุลิมานนั้นท่านเป็นผู้ที่มีปัญญามากนะครับมีความเฉลียวฉลาดเรียนรู้ได้ไวและและในที่สุดท่านก็ได้สำเร็จอรหันต์นะครับ ในสุดท่านก็สำเร็จอรหันต์ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับประวัติของพระองคุลิมานนะครับ เป็นการเล่าเป็นการเล่าไม่ค่อยละเอียดละออเท่าไหร่นะครับเป็นเล่าคร่าวๆนะครับเล่าเล่าหยาบๆคร่าวๆแต่มีความเป็นไปเป็นมาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยท่านทั้งหลายด้วยนะครับด้วยปัญญาอันน้อยนิดสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ